แต่เลาะมาเลาะเมืองปลาแม่น้ำโขงว่าซั่นเด้ คลิปนี้ก็เมืองกันซ้ำนี่เนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่รับชมคลิปให้ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเลาะเมือง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ วันนี้ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ
200
ก็บ่ได้เอาปลาไป นี่ก็ได้ไปซื้อปลาทูค่ะ ซื้อปลาทูก็กินง่ายพี่น้องจ้ะ
200
ก็บ่ได้เอาปลาไป นี่ก็ได้ไปซื้อปลาทูค่ะ ซื้อปลาทูก็กินง่ายพี่น้องจ้ะ
200
ก็บ่ได้เอาปลาไป นี่ก็ได้ไปซื้อปลาทูค่ะ ซื้อปลาทูก็กินง่ายพี่น้องจ้ะ
ไม่มี พี่ดูเยอะ
พี่น้องย่างเลาะเมืองตลาดไปพี่น้องจ้า
ไม่มี พี่ดูเยอะ
เลาะเมือง
ปลาขายยังไงคะ แล้วเท่าไหร่
เห็นปลา แล้วสรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเลาะตลาดก็บ่ใหญ่ค่ะ ตลาดน้อยๆเนาะค่ะเนาะ กะมาเลาะตลาดแลงเนาะค่ะ ตลาดแลงเชียงคานเนาะค่ะนี่ แม่ค้ากะบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาเลาะเมือง แล้วสรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วสรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ กะมาเลาะตลาดแลงเนาะค่ะ ตลาดแลงเชียงคานเนาะค่ะนี่ แม่ค้ากะบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาเลาะเมืองผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาขายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะก่อน ดูไกลๆเข้าใจไหม เป็นตลาดแลงน้อยๆบ่ใหญ่ ตลาดเช้ากับตลาดแลงอยู่หม่องเดียวกันนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาขายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะก่อน ดูไกลๆเข้าใจไหม มีของหลากหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พากินพาเที่ยวมาเลาะเมือง เพิ่นก็ขายข้าวขายผักเนาะค่ะ ตลาดแลง ตลาดบ่ อันนี้ก็ได้ปลาทูเนาะค่ะ ก็ได้ปลาทูจ้าพี่น้อง
ปลา อ๋อ ปลาคังบ่ค่ะ ปลาคังจ้า
พาพี่น้องเลาะตลาดก็บ่ ตลาดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งตลาดเด้อพี่น้องจ้า พาพี่น้องเลาะตลาดก็บ่ใหญ่ค่ะตลาดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า นี่พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาขายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะก่อนดูไกลๆเข้าใจไหม เป็นตลาดแลงน้อยๆบ่ใหญ่ค่ะตลาดเช้ากับตลาดแลงอยู่หม้องเดียวกันนี่ค่ะพาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดเนาะค่ะเนาะ ได้หยังกินว่าติขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปให้หนูนี่พากินพาเที่ยวพาเลาะตลาดเป็นตลาดแลงน้อยๆบ่ใหญ่ค่ะตลาดเช้ากับตลาดแลงอยู่หม้องเดียวกันนี่ แล้วสรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเลาะตลาดก็บ่ใหญ่ค่ะตลาดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องเลาะตลาดก็บ่ใหญ่ค่ะตลาดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะปลาว่าซั่นเด้พี่น้องจ้ะ มาเบิ่งแล้วก็ไปหา กับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ จะมาเลาะซื้อปลา
ไม่มี พี่ดูเยอะ
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วสรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ หนูนี่พากินพาเที่ยวจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้ะ ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า นี่พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ กะมาเลาะตลาดแลงเนาะค่ะตลาดแลงเชียงคานเนาะค่ะนี่ แม่ค้าก็บ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ว่าจะมาเลาะเบิ่งมีของหลากหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พากินพาเที่ยวมาเลาะเบิ่งเพิ่นก็ขายข้าวขายผักเนาะค่ะ ตลาดแลงตลาดบ่ มีของชาวบ้านเอามาขายเนาะค่ะพ่อค้าแม่ค้า
โล200
เลยก็บ่ได้เอาปลาตรงนี้เนาะค่ะ นี่ก็เลยไปซื้อปลาทูซะ ซื้อปลาทูก็กินง่ายพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดเนาะค่ะเนาะ ได้หยังกินว่าติขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้หนูนี่พากินพาเที่ยวพาเลาะตลาด พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง ปลาว่าซั่นเด้พี่น้องจ้า มาเบิ่งแล้วก็ไปหา กับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ จะมาเลาะซื้อปลา แต่สรุปก็ได้อยู่ค่ะ สรุปก็ได้ปลาทูคือกันเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า นี่พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ วันนี้ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ
ตัว200
ก็บ่ได้เอาปลาตัวนี้เนาะค่ะ นี่ก็ได้ไปซื้อปลาทูค่ะ ซื้อปลาทูก็กินง่ายพี่น้องจ้า พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งตลาดแล้วพี่น้องจ้า วันนี้ ก็ได้ปลาทูเนาะค่ะก็ได้ปลาทูจ้าพี่น้อง
ปลา อ๋อปลาคังบ่ค่ะ ปลาคังจ้า
วันนี้ ก็ได้ปลาทูเนาะค่ะก็ได้ปลาทูจ้าพี่น้อง
ปลา อ๋อปลาคังบ่ค่ะ ปลาคังจ้า
ปลาแลงว่าซั่นค่ะมื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายเนาะปลาบ่ค่อยหลายนี่เลยเอาปลาทูพี่น้องจ้า กินง่ายๆค่ะประหยัดดีด้วยนะจ๊ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้อง หาเลาะเบิ่ง
ปลาขายยังไงคะ แล้วเท่าไหร่
เห็นปลา หาเลาะเบิ่ง
ปลาขายยังไงคะ แล้วเท่าไหร่
เห็นปลาใหญ่ค่ะพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งตลาดแล้วพี่น้องจ้า หาเลาะเบิ่ง
ปลาขายยังไงคะ แล้วเท่าไหร่
เห็นปลา ปลาแลงว่าซั่นค่ะมื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายเนาะปลาบ่ค่อยหลายนี่เลยเอาปลาทูพี่น้องจ้า กินง่ายๆค่ะประหยัดดีด้วยนะจ๊ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาขายนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะก่อนดูไกลๆเข้าใจไหม ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ขายหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ นี่ก็ว่าจะมาเลาะปลาจ้ะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดเนาะค่ะเนาะ ได้หยังกินว่าติขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปให้หนูนีพากินพา